มาครับคลิปนี้ก็มาพบกับพระขุนแผนที่ มีความชัดเจนในเรื่องของเนื้อหามวลสารนะครับ นี่คือ ไม่โฟกัสนะครับแสดงปาฏิหาริย์อีกแล้วนะครับ <laughs> นี่คือขุนแผนพรายแก้วกัญญาครับหรือพายแม่วิไลวรรณ ของหลวงพ่อสำเริงนรินทโรนรินทโรนะครับขออภัยวัดโพพระองค์อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ได้นำมาให้ชมหนึ่งองค์นะครับก็ มีความสวยงามนะออกเป็นเนื้อสีดำน้ำตาลนะ two-tone two-tone นะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกร่วมกับหลวงปู่บุญหลายวัดบุตรเนียมนะครับซึ่งท่านเป็นสหธรรมิกกันส่วนประวัติวัตถุมงคลเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ฝากไว้ในคอมเมนต์แรกเนาะย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับนี่เป็นคลิปที่สามที่นำมาแล้วนะครับนี่คือพระขุนแผนที่เด่นด้านผงพรายนะครับมี พรายแม่วิไลวรรณนะครับชื่อเล่นว่าแม่แก้วนะครับสถิตอยู่เลยตั้งชื่อว่าพายแก้วกัญญานะครับ เนี่ยด้านหลังสวยงามองค์นี้หมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับ องค์นี้หมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับนี่ นะครับ สวยงามมากนะออกเนื้อดำน้ำตาลนะองค์นี้สีดำน้ำตาลนะครับ ดำน้ำตาลสวยงามเนาะนะครับ เหมือนจะมีเม็ดมวลสารด้วยนะนะครับ ก็เป็นพิมพ์พระขุนแผนผงพายเนาะโดยรวมก็จะเป็นพระที่นั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้วแล้วก็จะมีกุมารสองตนนั้นพนมมืออยู่นะครับนะนี่ครับ ปลุกเสกเข้มขลังนะนะครับปลุกเสกเข้มขลังหลวงพ่อท่านก็เป็นศิษย์ในสายของอ่าหลวงปู่สวงวัดเทวดาเดินดินนะครับเป็นสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของทางศรีสะเกษเนาะสายอีสานใต้เด่นด้านสายพรายครับพุทธคุณเมตตามหาเสน่ห์นะเมตตามหานิยมนะครับทำเนื้อดีนะท่านอาจารย์หมอทำพื้นบ้านเป็นผู้สร้างนะครับทำเป็นเนื้อทูโทนนะองค์นี้สองสีเลยนะครับน้ำตาลดำสวยงามด้านหลังก็แม้แต่รูปยันเนี่ยก็ทำเป็นรูปเรือสำเภาเนาะเป็นสัญลักษณ์ของการค้าขายความมั่งคั่งนะครับเนาะ นี่สวยงามนะครับปลุกเสกนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหกสิบเจ็ดนะสร้างเมื่อปีที่แล้วนะครับสวยงามมากนะครับเผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจนะก็ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมนะเป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะนะครับก็แอดไลน์กันเข้ามาก็ได้นะครับนี่นำมาให้ชมกันเนาะสวยงามเดี๋ยวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะมีหลายองค์นะเดี๋ยวจะทยอยทำคลิปวันละองค์สององค์นะครับมีเยอะมากนะฮะได้มาเยอะนะครับ สวยงามนะนี่เด่นด้าน เมตตามหาเสน่ห์นะครับพุทธคุณของพระขุนแผนนะครับมีความชัดเจนในเรื่องของเนื้อหามวลสารนะผมยืนยันนะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ